ซูญูดครั้งสุดท้ายก่อนปาฏิหาริย์จะมาถึง คุณเคยรู้สึกหรือเปล่าว่า เวลาที่ทุกอย่างหยุดนิ่ง หัวใจคุณแหลกสลาย แต่คุณยังลุกขึ้น วิงวอน และซูญูดด้วยน้ำตา บางที นี่อาจเป็นซูญูดสุดท้าย ก่อนที่พระเจ้าจะมอบปาฏิหาริย์ให้กับคุณ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง HayatZamzam วันนี้เราจะพูดถึงพลังของซูญูดที่มาจากความเจ็บปวด แต่เต็มไปด้วยศรัทธา 1. ซูญูดจากหัวใจที่เจ็บ คือการเผยสถานะของจิตวิญญาณ เมื่อคนอื่นอาจเห็นแค่ภาพว่างเปล่า แต่พระองค์เห็นว่าหัวใจคุณกำลังสั่นสะเทือนด้วยความหวัง 2. ซูญูดที่เกิดจากความท้อ กลายเป็นต้นกำเนิดของการเปลี่ยนชีวิต บางครั้งชีวิตไม่ลากคนขึ้น แต่ซูญูดคือสิ่งที่พาชีวิตกลับขึ้นด้วยศรัทธา 3. แม้อายุมักจะติดลบ ความศรัทธาจะพาคุณไปในเชิงบวกใหม่ เมื่อคุณวางหัวลงกับพื้น คือการบอกพระองค์ว่า ฉันเหนื่อย แต่ฉันยังไม่ท้อ 4. ซูญูดที่ยิ่งใหญ่ คือซูญูดที่มีน้ำตา มีนิยะห์ และมีความหวังในพระองค์ ไม่ใช่แค่การล้มลงทางกาย แต่เป็นการล้มลงโดยหวังจะได้ลุกขึ้นในวันที่ลืมอดีต 5. เมื่อคุณยืนขึ้นหลังซูญูดครั้งนั้น ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพระเจ้าจะไม่โปรดให้คนที่ซูญูดด้วยศรัทธาลำบากต่อ เมื่อเวลาของปาฏิหาริย์มาถึง ถ้าคุณเคยซูญูดด้วยน้ำตา และคิดว่าโลกไม่มีทางออก จงเชื่อว่า บางทีซูญูดนั้นคือก้าวแรกสู่สิ่งที่คุณเหนือฝัน หากคลิปนี้สัมผัสถึงหัวใจคุณ โปรดกดไลค์เพื่อร่วมส่งพลังศรัทธาไปยังผู้อื่น คอมเมนต์ว่าซูญูดใดในชีวิตที่คุณจำได้และเปลี่ยนคุณอย่างไร แชร์ให้กับคนที่กำลังอยู่ในจุดต่ำสุด และยังไม่ยอมแพ้ และ Subscribe ช่อง HayatZamzam เพื่อได้รับคลิปเติมแรงศรัทธาทุกวัน สรุปวันนี้ ซูญูดไม่ใช่จุดจอด แต่คือหน้าประตูแห่งความหวังใหม่ และเมื่อถึงเวลา คุณจะพบว่าปาฏิหาริย์ใกล้แค่เอื้อม วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์